ค่ะก็สวัสดีเช้าวันหวยออกนะคะ สมาชิกทีเด็ดเลขวิ่งหนุ่มสารคามทุกท่านเนาะ วันนี้นะคะ อารีก็ได้มาทำการจุดธูป ขอโชคมงคลกับปู่เวสสุวรรณนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ตรงกับวันพฤหัสบดี นะคะ ธูปดอกนี้นะคะก็คือจะเป็นรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทย มีสมาชิกหลายท่านนะคะ พอเจอเลขมงคลแล้วจะถามว่าเลขอะไรคะเลขอะไรครับนะคะ ถ้าคุณฟังคลิปเสียงนี้คุณจะได้รู้ว่าดอกนี้นะคะเป็นรัฐบาลไทยนะคะ แต่ถ้าคุณท่านจะนำไปเล่นอย่างอื่นด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธกสออมสิน ได้หมดเลขฮานอย คือได้หมดอะค่ะนะคะ แต่ถ้าที่ถามว่าโฟกัสวันนี้คือมันเป็นวันพฤหัสบดีที่ 5 ตรงกับวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ฉะนั้นแล้วก็คือโฟกัสเป็นวันๆไปนะคะ เลขมงคลอารีก็คือจะทำการจุดแต่ละวันวันละ 1 ดอกนะคะทำการจุดแต่ละวันวันละ 1 ดอกเนาะ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะคะ ปู่เวทก็ให้ 912 912 ก็ไปออกรัฐบาลนะคะ 92 เนาะส่วนงวดนี้นะคะจะเป็นเช่นไร ทุกท่านก็ดู นะคะ ดูว่าปู่ท่านจะ ยังมอบโชคให้อีกไหม นะคะ ก็มารอลุ้นตัวที่ 3 ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อารีก็ได้ทำคลิปสั้น นะคะ ได้ทำคลิปสั้นเนื่องจากว่า กลัวว่าจะไม่ทันสมาชิกที่หาแนวทางไปเล่นนะคะ บางทีบางครั้ง มี คุณ หลายท่านนะคะที่เป็น ทำงานรายวันรายเดือนไม่มีเวลาที่จะมาดูไลฟ์สดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำเป็นคลิปสั้นออกมา ให้เห็นกันทั่วนะคะว่า คุณอารีให้เลขอะไรวันนี้เลขมงคลเป็นตัวไหนยังไงนะคะจะได้ไม่ต้อง เสียเวลามาตามหา นะคะท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์กัน ก็ขอให้คุณนะคะเห็นตัวเลขนี้แล้วถ้าจะนำไปลงทุนอย่าลืมสาธุน้อมรับตัวเลขนะคะอย่าลืมสาธุน้อมรับตัวเลขเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนะคะ เข้ามาแล้วถ้าเห็นคลิปไลฟ์นี้คุณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้อารี นะคะ อารีจะอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้ถ้าสมาชิกทุกท่าน ไม่ดัน <laughs> นะคะต้องมีป่าดัน ต้องมีป่าดันนะคะ คือจะต้องช่วยกันดันเพื่อจะให้ เป็นการเปิดการมองเห็นได้มากยิ่งขึ้น นะคะจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ร่วมนะคะที่ขอพี่ๆก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คืออยากให้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมในการ รับชมรับฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงอารีก็ฝากนะคะฝากให้พี่ๆช่วย จิ้มสักนิดหนึ่งนะคะ เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์นะคะ เห็นตัวเลขแล้วก็พิมพ์สาธุหรือขอบคุณค่ะ นะคะ สะดวกมากๆก็กดแชร์ให้ เพื่อนเพจเฟซไลน์กลุ่มได้ดูนะคะถือว่าเราได้ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงเป็นสะพานบุญแบ่งปันตัวเลขออกไปนะคะถ้าตัวเลขในวันนี้นะคะ มีปาฏิหาริย์จริง หรือว่าปู่เวสสุวรรณท่านจะมอบโชคให้เราจริงๆ เพื่อนที่เห็น คนที่เรารักเห็นเขาก็อาจจะ ได้กินได้ใช้บ้าง นะคะแต่ถ้าเกิดเขาไม่มีดวงหรือเขาไม่ซื้อเขาไม่ตามเขาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่เราได้ช่วยเขาแล้วนะคะได้แบ่งปันแล้วเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ ก็ ไม่เป็นไร นะคะอย่างน้อยคุณก็ได้ขอบคุณปู่เวสด้วยการ ช่วยเป็นกระบอกเสียงเป็นสะพานบุญแบ่งปันออกไปนะคะ ส่วนอารีแล้วอารี ก็คือ เชื่อมั่นศรัทธาในตัวปู่เวสสุวรรณนะคะ 100% นะคะอารีมาอยู่จุดนี้ได้ นะคะก็ คือพูดตรงว่า ช่วงที่อาจารย์หนุ่มเขาไปทำงานเนาะอาจารย์หนุ่มไปทำงาน ก็จะเป็นหน้าที่อารีแต่เพียงผู้เดียวที่คอยอยู่หน้าบ้าน take care ดูแลไม่ว่าจะเป็นการให้แนวทาง นะคะตัวเลข0ถึง9ก็อารีจะรับหน้าที่ตรงนี้ 100% เต็มนะคะก็ได้บารมีจากปู่เวสสุวรรณช่วย ได้มานั่งตรงนี้ได้เต็ม 100% นะคะก็ได้การต้อนรับจาก FC แฟนคลับสมาชิกเป็นอย่างดีนะคะถ้าพี่ๆไม่ช่วยอารีก็คงอยู่จุดนี้ไม่ได้นะคะแต่เท่าที่ผ่านมาก็ขอบคุณนะคะที่ยังมีน้ำใจเมตตา นะคะ อ่ะโอเค วันนี้ตัวเลขนะคะก็คือออกมาแล้วครบ3ตัวเนาะ ตัวเลขในวันนี้นะคะวันพฤหัสบดีที่16เดือนกุมภาพันธ์2566ตัวเลขวันนี้ก็คือ953นะคะ953พี่ๆท่านใดเห็นแล้วนะคะ ดอกเดียววันนี้ปู่เวสสุวรรณท่านมอบโชคให้ 953 หวังว่าพี่ๆทุกท่านนะคะ ผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เห็นแล้วนำไปลงทุน ก็ขอให้มีโชค กลับมามีกินมีใช้ ปลดหนี้ปลดสิน ไม่เดือดร้อน ท่านใดที่มีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ท่านใดที่มีทุกข์ก็ขอให้คุณพ้นจากทุกข์ ด้วยการนำตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชค 5 บาท 10 บาท ก็ขอให้คุณได้กลับคืนมา ได้มีกินมีใช้ ดูแลครอบครัวคนรักนะคะ อารีก็ไม่มีอะไรจะมอบให้ นอกจากตัวเลข 953 วันนี้ก็คือดอกเดียวนะคะ ปู่เวสสุวรรณเจ้าขา วันนี้อารีก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ที่ปู่ได้ประทานโชคลาภให้เป็นตัวเลขที่เด่นชัดมาก สวยงามมากนะคะ ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคลิปไลฟ์นี้น้องอารีก็คือจะจบแต่เพียงเท่านี้ เพื่อจะได้ไม่ยาวจนเกินไปโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ